วันนี้นะคะเราจะมาบอกเทคนิคการเลี้ยงเจ้าดอกผีเสื้อราตรีตัวนี้นะคะ เลี้ยงยังไงให้งามและพุ่มใหญ่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีเทคนิคบอกค่ะ เจ้าต้นผีเสื้อราตรีนะคะ ตัวนี้เขาจะมีหัวเขาเรียกเป็นหัวนะคะ ตัวนี้ มีหัวฝังอยู่ใต้ดิน การรดน้ำก็คือรดน้ำวันละครั้งก็พอ ไม่ชอบแดดจัดนะคะ ตัวนี้ ชอบแบบรำไรหรือร่มก็ได้ ตอนซื้อมานะคะ ตัวนี้เล็กมาก พุ่มเล็กมาก เรามาลงกระถางใหญ่ อันนี้จะเป็นตะกร้า นี่ตะกร้าแบบนี้นะคะ เลี้ยงมาเรื่อยๆนะคะ จนได้พุ่มใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสูตรนะคะ ว่าเราใช้อะไรพุ่มถึงใหญ่และสวยกอใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เคล็ดลับของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ นมจืดจะใช้ของตาอะไรก็ได้ แต่อันนี้ลูกได้มาจากโรงเรียน ก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาผสมอันนี้ก่อนค่ะ ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำประมาณ 3-4 ลิตร ตัวนี้นะคะ ใช้ประมาณ1ฝาค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ และจะบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะรดน้ำฮอร์โมนตัวนี้นะคะ เราจะใส่ขี้วัวตัวนี้นะคะ นี่อันนี้จะเป็นขี้วัวค้างปีนานมากแล้วนะคะ จนป่น จนละเอียดเป็นดินอย่างนี้นะคะ เราจะใส่บริเวณโคนนะคะ ไม่ต้องมากตัวนี้ใส่เดือนละครั้งก็พอนะคะ ส่วนฮอร์โมนเราก็จะเป็นอาหารเสริมให้อาทิตย์ละครั้ง 2 อาทิตย์ครั้งก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เราจะใส่ประมาณ1กำมือขนาดนี้นะคะ โคนรอบโคนเลยค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ ตัวนี้เดือนละครั้งก็พอ ใส่ขี้วัวเสร็จนะคะ เราก็รดด้วยน้ำที่เราปรุงเสร็จเมื่อกี้นะคะ รดให้ชุ่มไปเลย ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ เจ้าผีเสื้อราตรีของเราก็จะสวยสดและงามกอใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำการขยายหน่อหรือหัวเจ้าผีเสื้อราตรีกันค่ะ ตามรับชมนะคะ